กายที่สำคัญคือกายธรรม เพราะกายธรรมนั้นคือพุทธรัตนะ กายนี้ สำคัญ เพราะเป็นกายที่เห็นทั้งสิ่งที่อยู่ในภพสาม และสิ่งที่ออกไปนอกภพสามเห็นได้ด้วยธรรมจักขุ รู้แจ้งได้ด้วยญาณทัศนะ ธรรมจักขุที่เห็นนั้นน่ะ เห็นได้วิเศษ แจ่มแจ้งแตกต่างจากการเห็น ในตาของมนุษย์ของเทวดาพรหมหรือว่าอรูปพรหม การเห็นได้วิเศษได้แจ้ง แจ่มแจ้ง แตกต่างจากกายดังกล่าวนั่นแหละ เขาเรียกว่าวิปัสสนา ปัสสนาแปลว่าการเห็น วิกับวิเศษแจ้งต่าง เพราะนั้นการเห็นอย่างวิเศษอย่างแจ่มแจ้งแตกต่างนั้นเขาจะใช้ต่อเมื่อเข้าถึงพระธรรมกาย ถ้าไม่ถึงพระธรรมกายก็ จะใช้คำนี้ก็ขอยืมใช้ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้จริง เพราะว่ายังไม่ได้เข้าถึงคุณสมบัติดังกล่าวเลย ซึ่งมีอยู่ในธรรมกาย กายนี้จึงเป็นกายที่สำคัญที่สุด กายพุทธรัตนะ ซึ่งก็จะมีธรรมรัตนะซึ่งเป็นคลังแห่งความรู้ ที่แท้จริง อยู่ภายใน ในกายนี้ เป็นความรู้ที่จะทำให้เราพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ความรู้จะถูกอัดแน่นอยู่ในดวงธรรมรัตนะ ที่กลมรอบตัว ทรงรักษากายพุทธรัตนะเอาไว้และก็เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความรู้และในกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังฆรัตนะ ที่จะทรงจำรักษาความรู้นี้ไว้อีกทีหนึ่ง คือมันมีแหล่งของความรู้คือธรรมรัตนะ และก็มีผู้รักษาความรู้ คือสังฆรัตนะ จะซ่อนอยู่ในกลางธรรมรัตนะ ทั้งสามอย่างนี้ต้องไปพร้อมๆกัน เหมือนเพชรที่มีสี มีแววมีความใส มันไปพร้อมๆกัน ทั้งสีทั้งแววทั้งความใส รวมอยู่ในเพชรเม็ดเดียวกัน พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ ก็รวมอยู่ในคำว่า สรณะ ที่พึ่งที่ระลึกอันเดียว นี่คือสิ่งที่ อยู่ในตัวของเรา ที่เราจะต้องเข้าถึงให้ได้ ให้ไปรู้จักท่าน ว่านี่คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงนะสิ่งอื่นนะไม่ใช่